สวัสดีครับผม เรามีดากเป็ด นี่ครับให้เด็กกับคนรักกับแก้มคุมบักมึงทอดนะครับผม พิมพ์เข้าไปแล้วก็เห็นเลยในเป็นเพจครับผม ใน Google พิมพ์ใน Google มี จะมีโนริครับนี่ มีห่อมันครับตอนเป็นซอสยากิ ซอสเทริยากิครับผม เดี๋ยวผมสิแบ่งครึ่งหนึงเป็นแบบของต้นตำรับของยี่ห้อของกับแกล้มนี่เลยครับผมแล้วก็ ใส่ ลืมอีกละ ซอสเทริยากิเนาะ บรรยากาศครับผมทุ่งนา ครับ ดากเป็ดกับมือนี่ครับตำบักหุ่งเผ็ดๆ ครับหุงสดๆหลายอย่างครับ ที่เด็ดเท่าสิ ตะกอไฟแบบนี้ก็ได้ครับผมเป่าแก๊สปิกนิกจะได้ออกงานแล้ว นี่ครับผมกำลังเมนูแรกกำลังเริ่มครับผม ปากน้ำรอยเบายังบ่เลิกงานครับผมเรื่อยๆเลย มีน้องอัพมาเฮ็ดกับข้าวซอยครับมื้อนี้ ได้เบิ่งกันนะหน้าตาเบิ่งได้บ่ซุมื้อนี้
<laughs> เบิ่งบ่ได้แล้วตอนนี้
ทักทายกล้องแหน่ว่าดีแฟนคลับนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ่ได้เห็นกันโดน
บ่ได้เห็นโดน
กำลังสิไปเลาะโพงกันครับไปเอาหน่อไม้มาฝากมื้อนั้นวานลืมกันแล้ว
บ่ลืมครับบ่ลืม
ไข่เป็ดกำลังนวลๆเลยครับผม มาชมแก้วสดน้องอัพครับผม เอา เตรียมพริกสดเก็บอยู่นี่ไม่ใหม่เลยเกลือครับผม เบิ่งตะบีของน้าวก็น้ำลายไหลแล้ว นะครับ ลงโตดีดิ ถึงแซ่บหลายจนขี้พุงออกครับผม ข้าวเหนียวที่นี่ นิ่มๆเลยนะครับ เอาครับ เฮ็ดกับข้าวแซ่บแล้วตัวนี้ แต่ก่อนก็เฮ็ดกินได้กันแต่มีคนเฮ็ดหลายแต่ก่อน
ได้การแล้วเด้ ครับ
ในการแจ่วแซ่บ เดี๋ยวได้ใส่ผงชูรสหลาย
หือ
<laughs> แซ่บมากครับผมโอเค เมนูนี่มันเด็ดอยู่แล้วบอกเลยครับผมแต่คนกินเนื้อนี่ ครับมาก มาครับดากเป็ดลงไปแล้วหนึ่งถุง เดี๋ยวเราบงสิแบ่งอีกเครื่องหนึ่งใส่เทริยากิครับผม
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาแล้ว สุดยอดเลยจักไรครับเมื่อกี้นี้
Luk Esan เพิ่นมาก เฮ็ดแนวอยู่ได้กินสู่กินครับมื้อนี้อัน 4-5 ไร่แหละครับ <laughs> บ่ปลูกหลายดอก <laughs> เพราะว่าเอาหญ้าบ่ได้ครับ
แต่ว่าขับรถไถนี่โหจนผมมากับผมขับนิ่มดีมากเลยฝีมือ
มันเป็นเซียนครับผม
<laughs> ค่อยไปเนาะเรื่อยๆ
รถสายเปครับผมกับ บ่แม่นอันเซียนเนาะ อืม
นี่ครับเมนูที่ไอ้บ่าวมักแต่ก่อนเพิ่นจัดดูได้เมนูนี้
ครับ ครับนุ่มนุ่มครับผม
ไหน
ของผมแบบเตะเขาโกอย่างเดียวครับที่ผมเห็ด
<laughs> พริกอยู่นี่เด้นี่ใส่นอกเอาไปเก็บมาตำใหม่ๆเลย แต่มันต้องเป็นแจ่วขมเนาะแจ่วหมาจังซี้เนาะ
ใช่ครับ เนี่ยโอ้ครับผมบ่เคยกินเที่ย
<laughs> ขาดผักหอม <laughs> โอเคนี่แจ่วซีฟู้ดเปรี้ยวหวานผ่านบ่แซ่บบ่แจ่ว
เดี๋ยวกันครับ เดี๋ยวกันครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวเบิ่งเมนูดักเขา
อืม
กำลังทอดไปเรื่อยๆครับผม เหลืองกว่านี้แห้งแซ่บให้มันเหลืองกว่านี้โอ้ยกำลังเหลืองสวยครับผม น้ำมันออกมาเรื่อยๆครับ
คือหยังจะว่า
ดากเป็ด
คือหยังดากเป็ด
โอ้ดี
<laughs> แฟงหวานเนาะ
น้ำนี่ก็จะบ่อึด
<laughs>
ก็เอาไปเรียกซอยได้อยู่หั่นแหล้ว
เอาหมาบ้านไปเลี้ยงซอยกันเลยตัว
โอ้โหพอดีเป๊ะครับเดี๋ยวสิแยกออกมาครับผมมาที่นี่ เดี๋ยวจะลองแบบ เทริยากิดากเป็ด
แดนระเบิดไปโดนแล้วครับ
<laughs> นะส่องไฟมานะครับมีที่เด็ด เทริยากิ ลงไปโคยเข้ากันครับมาที่นี่
หอม
คน นี่ครับผม สองสูตรเอาสูตรแบบ original จากโรงงานเลยก็นี่ครับ เพิ่มซอส คลุกให้เข้ากันเลยให้มันงวดงวดเข้าไปหากันเลย
นี่บ่ได้ทอดไผ่เป็นแผ่นคือข่อยได้บ่เอาข่อยตอนนี้
บรรยากาศเอามาลองเบิ่งน้องเขาว่าสิเฮ็ดเป็นแผ่นคือเก่าครับผม เพราะว่าไฟเขาแบบนิ่มๆคือบ่ซิกกระทะเอา
คิดบ่ได้ครับ
ตัวกรอบพอดีเลย อย่าง
แซ่บๆเห็นบ่
เป็นเตาแบบฟืนบานๆครับผมรับรองหอม
หอมครับหอมสุดยอดเลยตอนนี้
มาครับผม มาที่ไหนประทับใจนะเนี่ยนะตำบักหุ่งแซ่บอีหลีครับกับเฮ็ดน้ำพริก
โอ้ยแต่เบิ่งล็อตนี้ครับผม
แบบ โอเค แต่เฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยังนี่เก่งดีเลยแล้วก็ออมนี่สุดยอด
อาหารอีสานพอทำได้ครับ
นะครับ ฝีมือฝีมือ
ครับ
เราเบิ่งเขาสิไปหาปลากันสดๆเฮ็ดกินกันวัตถุดิบใหม่ๆ
อืม
บ่ใส่กระเทียมเลยเนาะเพราะว่ากระเทียมเราเบิด
จ้าบ่เป็นหยัง
<laughs> โอเคครับตำพริกก่อนแป๊บนึง
ไฮไลท์อยู่ตรงพี่ครับไฮไลท์ โอ้ปลาแดกของ คุณแม่เพิ่นเด้อครับคุณแม่
ให้ตึงครับให้ตึง
Luk Esan เองครับผมเดี๋ยว
โชว์เนื้อโชว์เนื้อ
ผมสิสู้ตัวปลาแดกครับผม
แล้วก็อันนี้ปูดอง
อืม
เสียงผู้ใดอยู่นี่ว่าแง่งๆแล้วนี่ จะมากว่าซั่น
นี่เลยครับปลาแดก้
โอ ตอนไหม สีโชว์นะ
โอ้เนื้อ
สีชมพูผมบอกเลย
อืม
แต่ก็เนื้อมันสิแบบนวล
บ่ได้ บ่ ได้ดึงแห้งเลยครับนี่มันเป็นรุยออกไปเลย
นี่แหละปลาแดกแซ่บนี่นะครับ
อืม
ข้าวเหนียวตุ๋ยบักพริกตามได้หลายล้วน
ครับเดี๋ยวผมขอหยัดซิมก่อนเลยครับนะ
<laughs> เป็นไดบัดนี้ เยี่ยมเลยแหละ
ขอข้าวเหนียวหน่อยครับ <laughs> ในการ
<laughs> ข้าวร้อนๆแฮ่งเด็ด เอาลิ้นไว้อ้ายทีนี้
ครับมีปูพร้อมมาให้
นี่ครับ เรียกเบิ่งเด้อเพิ่นสิเอาดองที่โตตายแล้วถิ่มลงดอกมันสิมีเหลืออยู่ดอก แต่มันจั่งสิน้ำมันอยู่ในดองมันหลายเด้ตุ้มโตที่แบบ
ครับ
นี่แหละ
ใช้ตัวน้อยน้ำจำเข้ม
โอเค เอารสชาติจักตัว
หอมหอมปูดองเล็กน้อยครับ
มันจะมีกลิ่นปูดองนิดๆก็อร่อย ดีไหม
ใส่อีก
ใส่นี่ล่ะขาดบ่ได้ครับวันนี้ ขอบคุณน้อง
น้องพรป้าพรบ่
บ่แม่บุญล้ำแต่ก่อนสิมี
โอ้แม่บุญล้ำแม่บุญล้ำ <laughs> บอกผิดครับขออภัย
น้องเป็นแฟนคลับอยู่ที่น้องเขามาเล่นนำที่แรกเลยเอานี่ล่ะมาเป็นบักหลายแพ็คเลยฝากกันสนั่นหวั่นไหวเลย
นี่ครับผมขาดบ่ได้ครับฝาแดงพร้อมเด้อ
บ่รู้ว่าเลาสิดังขนาดนี้ซุมื้อนี้แซ่บอีหลีมาตรฐานที่สุดคือฝาแดง
แต่ ครับ ประเภทตัวผมว่าถ้าฝาเหลืองมันจะออกหวานโพดครับผม
แม่น
อันนี้สีเข้มข้น
ครบทุกอย่างอันนี้ออมแกงยังได้เบิด ผงชูรสบ่ใส่บ่
โอ้ใส่อีกตัวบ่
ปลาแดกบ่ใส่อีกไหมใส่อีกไหม
<laughs> เป็นแต่เสียบเลยครับ
แซ่บอีหลี โอ้ยเว้าเน้นปลาแดกเลยครับผมเจอปลาแดกดี
ห่วยซิม
สีกเนื้อแฮ่งรู้แฮ่งสัมผัสเนื้อแฮ่งรู้เด้คนกินดู
รู้เลยนะครับนี่ นี่ครับผม บ่เข้มผมรู้ไป
บ่เน้นฟูโอ้โฮ สุดยอดนี่แหละครับมัก มามื้อนี้ก็ขอเลยว่าตำบักหุ่งสู่กินแหน่เด้อครับ
ครับผมนะครับ
นี่แหละ
นี่พอแล้ว
ผงชูรสเหลือส่ำนี้ล่ะเอาปี้ไปทอดไข่เบิด
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
ไข่เจียวล่ะสินัว
แต่ปลาแดกนัวแล้ว
แม่นปลาแดกแซ่บอยู่แล้ว น้องใส่คัก
ขันจักหน่อยครับ
ผงวิเศษเนาะเฮ้ย
เดี๋ยวเฮ็ดอยู่ครับซื้อครับผมมา ยั่วมาที่นี่ครับผม
ขาดทีมงานจักหน่อยเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ยทีมงานอยากเวียกอยากงานครับ
ครับผม
ครับจะเข้าติดกับตอนตำบักหุ่งตอนเส้นบักหุ่งครับผม
เนี่ยเบิ่งสิก็สุดยอดแล้วครับแน่นอนอีหลี เดี๋ยวรอชิมกันเลยครับ บ่ต้องชิมในครกเลยรุ่นนี้ยังชิมอยู่บ่
บัว
โอเค มาครับอันนี้เป็นแบบเทริยากิอันนี้ดักเป็ดแบบ original ไข่เจียวแบบไข่เป็ด4ฟอง ราดกับข้าวเหนียวข้างบนครับผม ส้มตำ
ส้มตำ
อยู่ไหนอยู่ไหน
เดี๋ยวครับ
เด็ดมากเลยแหละครับผมรับรอง รู้เรื่องครับผมหน่อไม้ฮวกต้องเอาไปหามาพร้อมเดี๋ยวบ่าวซิมแล้วเป็นไงหน่อไม้ฮวก
หวานครับผมหวาน
เนาะแซ่บคักยายตึงต้มใส่น้ำตาลนี่
กินยังกับหวานครับช่วงนี้
เอาตอนปลาแดกขึ้นมาโชว์เด้อ
โอ้ยผมใส่สองตัวเลยครับ
เยี่ยม เยี่ยมเลยมะกอกก็มีอยู่
เพราะว่าผมชิมแล้วมัน
จัดเลยแหละ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆกับหอมแดงเลยครับเอ้ย
สุดยอดเลยมื้อนี้เยี่ยม
แต่ดีครับผมกับหิวเข่าพอดีเพิ่นกับ
โอเค
โอเคครับ
ลองเลย
รายการ
เอาให้เปรียบเทียบเอานี่ก่อน โฆษณาดากเป็ดก่อน
โอ้
จัดเลย
อันนี้บ่ได้ใส่หยังก็ครับนี่
อันนั้นธรรมดา original
original ครับ original
แต่ผมเคยซิมแล้วผมสิลองอันนี้ให้น้องลองแบบนี้ก่อน
โอเคครับ
คนใหม่ยังไม่เคยลอง
ขอเขานะครับ <laughs> โอ้ในการนี้กันครับ
ข้าวเหนียวร้อนๆ
ไหน
ขอเขา
แจ่มมากครับผมบอกเลย
ปั่นใหญ่ๆยักหน่อยครับ ก็ได้การนะครับ
กูหมักมึงทอดนะครับผม
อืม
คนรักกับแก้มแจ่มมาก
เอาแล้วครับ
ที่ไอ้เขาก็ไม่รู้นี่
ได้ซิมแล้ว ครับผมแต่ว่าได้ซิมแล้วรายการเลย ข้าวเหนียว
ขอตำคงก่อนเลยเหรอจน อ๋อนัวมาก เมื่อกี้นี้ เพิ่มผงชูรสด้วยครับผมเบรกเมื่อกี้นี้ มาโชว์อันนี้ก่อนครับ เดี๋ยวนี้ขอยาคนละโตเลยก็ไปเบามันนี่ เป็นไงเดี๋ยวลองแบบนี้นะวันที่นี่ เทเลยกี่ลองเบิ่งนะ ให้น้องครับก่อน
ขอบคุณครับ
ลองเบิ่งวันที่นี้ ให้เบาสินี้งามเลย
อันนี้แบบธรรมดาเลยครับ มันใส่อันนี้สิบ่เหลือหอกกระดูก
กระดูก
<laughs> สังเกตจากมือนั้นแล้วผมไม่เห็นแต่แบบ สันหูอยู่หันเป็นพระทอดมันทานอยู่
กระดูกยำได้เบิดเลยบ่แข็งเลยครับ
อันนี้ไม่ต้องถิ่มเลยนี่วะ
แม่นบ่
แม่นบ่ได้ถิ่มเลย
นั่นละเอาคิดว่าขนาดอันเมื่อกี้เดี๋ยวกระดูกเลยครับเมื่อกี้
กรอบ กรอบนอกนุ่มใน
เนี่ย
เด็ดเลยครับผมที่นี่ มันหวานครับผม
งาม
แซ่บมากครับ ตอนนี้เขาต้องแบบ อันนี้อาจจะมาแบบใส่แบบเมนูที่เพิ่นเฮ็ดมันสิแซ่บอยู่แล้วล่ะครับผมแต่ว่า ผมจะลองดัดแปลงลองเบิ่ง แซ่บมากอีกแบบนึงครับ
กัดหัวกระดูกครับไป
มาหน่อไม้ไว้หามากกว่า
คนรอครับ
คนรอ เล็กโลมันหน่อไม้
หน่อไม้หาหกสอบครับหน่อไม้
ครับ น้องเขา
ดูฮันอยู่ครับ
เจอนี่ โอ้ดีๆปากน้ำเขาก็มีด้วยนี่ แกมตำหุ่งเด็ดครับนี่ เดี๋ยวลองหน่อไม้สูตรแม่ต้มพร้อม แต่ก็หน่อไม้มันสดครับน้องเขาหามาฝาก
เราไม่
หวานแบบ
หวกครับผม
หวานนุ่มแบบ ตำบักหุ่งมาโหลดแบบที่นี่ แซ่บมาก กินหอดทีมงานเด้อ จะให้เราเจอครับ ยังกว่าบาเลโคชื่อยังกว่าสายา
ไอ้ร้อนครับ
<laughs> มาลองอันนี้ของน้องเขานะ แต่อันนี้ผมปรุงเองครับผม
ทอดไข่
ทอดไข่กับตำบักหุ่งผมบอกว่าเมนูนี่แหละมันสิโหดเลยนี่ ขอสีกเลยครับนี่
เดี๋ยวจะแซ่บครับผมหวานทุกอย่างครับผมนะในการ ข้าวเหนียวปั้นบักใหญ่เมื่อกี้น่ะผมเบิดแล้วเลยครับ
ไอ้เบาลองมึง นี่ข้าวเหนียวอยู่ไหม
บ่แล้ว เดี๋ยวผมเอาต่างหากแล้วครับเพราะว่ามันผม
นี่กระเทียมนี่พร้อมด้วยนี่ สุดยอดเลยกินทีละครับสะใจ
รอบที่สอง
นี่
เนาะ
กระเทียมออกมาใส่อันนี้เบิร์ดดำเมื่อกี้นี่นั่นแหละ
โอ้นี่ครับ
แต่ไข่เป็ดมันจะเป็น texture แข็งก็ ไข่มันหวานนุ่มดีเลย
มักอยู่แล้วครับกระเทียม มักกินอยู่แล้ว จะชอบแบบแซ่บเลยครับผม
รายการ แต่สรุปแล้วเป็นไงอันนี้ โหด
หยุดอยู่เลย
แบบมากครับผมนี่เพราะว่า
มันประแดก ในไหเหรอครับ
เราแบบ แซ่บครับ แซ่บสุดแล้ว เราลองมึงครับผมอยากเป็ดดี
นะครับลองสูตรดูอีสานแล้วครับนะครับ เลี้ยมืออีหลีอันนั้นเขาเอิ้นเลี้ยมือครับผม
เด็ดดีนี่ ไหนให้ลองแปลกเลยลองสืบแปลกไม่เบานะครับผมเกินโดน ยังมีโอกาสจะบอกซ่องน้ำเพลินอยู่ ผมจะว่าบ่ออกซ่องยิงมันบอกครับผมเพื่อนถึงให้
บ่แม่นครับเดี๋ยวผมกับ บ่ว่างก็ซื้อมื้อที่จริงที่ท้ายเพิ่นอยู่ครับ
เพิ่นสุดยอดอยู่แล้วสำหรับผมครับผมบริษัทนะ คนละตัวคนละตัว
รับเบิ่งของน้องของผม
น้องเขาก็อยากน้ำอยู่ด้วยนั่น
ขอบคุณครับ
โอ้ตัวนี้คือ
มันหยาบครับ
หยาบน้อยอยู่
แต่ผมก็เดี๋ยวสันหลังมันออกของผมนึงนี่แหละนี่ครับ
จุชวนกันครับผม โอ้เอาหัวออกเลยเด้อ นะครับ
เดี๋ยวยังหัวแสบก็จังบอกกันบ่ เนื้อมันจะนุ่มนวลดีครับแดกก็ถึงไม่ได้ย่องนะครับผมจงลองชิมเบิ่ง
หืม มันดิ่นเลยครับ
เอาไทยบ้านมาเลยไทยบ้าน เพิ่นมายามใดนี่ต้องไปหายังอยู่อยู่ตัวนี้
บ่กินแทนมาแล้วปลาแดก
แซ่บคักผมแล้วแบบยังมักอ่ะ
คุณแม่ คุณแม่ถึงครับผม
แซ่บอีหลีมันแซ่บอีหลีบ่ย่องเป็นย่องแม่ของครับ
ยก ผมยกให้ปลาแดกที่หนึ่งครับผมมื้อนี้
เนื้อมันแบบมันแซ่บอีหลีปิ้งแห้งสุดยอด นะใบย่องครับผมเอาดีกว่า ได้อยู่บ่นี่คำเดียวได้อยู่บ่นี่
เอาเลยครับ <laughs> เอาเลยครับเอาเลย
เอาอีกแล้วหาแล้วด่ามาอีกแล้ว
<laughs>
จบทอดไข่กับแซ่บต้นไม้กับสุดยอด
แล้วสรุปให้ปลาแดกครับผม
เนาะในการของงูถึง
แซ่บครับ
อันนี้ที่สองครับผม อัน
ดากหวานเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ดากครับผม
เอาไป
อันนี้ที่สาม
เดี๋ยวลองซิปไปที่นอนกันมาที่นี่ ก็ลงตัวก็ยังทอดโครงไก่แบบแซ่บๆเลยแบบ สุดยอด
อืม
ลงตัวแล้ว
ลงตัวเลย
ไม่ต้องปรุงเลยครับ
งาม
อืมแบบเขาเจ้า
ฝีมือเลย
สำเร็จรูปมาแล้วแม่นบ่
เอาแช่ฟรีซไปประมาณเดือนหนึ่งนะครับเนี่ยเอามาทอด เดือนหนึ่งเลย
โอ้ยังสดได้การครับผม
เป็นไงสัน
แม่นบ่มีกินเลยครับ
ผ่านบ่
อืม
บ่มีกินเลย
เอาพี่เป็นส่งมาให้จานด่วนจงไปแบบ มีเวลาจังเฮ็ด ไปอยากส่งยังมาให้รีวิวอ่ะ ฟรีครับผม เดี๋ยวพี่เพิ่มใจดีแบบ ขาดจะยังได้ยังเพิ่มได้หลายเพิ่มว่าสั่งเอาไว้นู้ไปให้กินต่อเลยได้เกรงใจผม มาทานแล้วทำนี่แซ่บคัก จะมีเนื้อมีหลากหลายอย่างเลย เป็นแป้งที่โอบเนื้อแล้วก็แซ่บทอดยังก็จบเลย
อัน
คือคอนเซ็ปต์เพิ่นดี
แม่นอันที่แรกๆก็คักแล้วครับ
แม่นแซ่บอีหลีธรรมดาก็บ่ต้องใส่หยังเลย อันนี้เป็นไง
อันนี้ญาติกันเลยครับอันนั้น
แม่นแล้วมักใส่หวานเนื้อโอเคนะครับเนาะ
อืม
เดี๋ยวมื้อนี้เขาสิแบบเก็บบรรยากาศกันแซ่บๆไว้แค่นี้8 นาทีแล้ว
อู้ได้การได้การ
กินฮอดนายอันทัวเด้นายอันทัวไปทางไหนนี่มึง
สงสัยเพิ่น ติดวงมั้ง วงการบ้านครับผมเหมือนวงหยังเหรอ
อาจจะข้าหยอกลูกอ้วนมันอยู่
อืม
ครอบครัวเพิ่นน่ารักเลยครับผม
อืม
ฝากติดตามให้ทุกคนนะครับผมไอ้บ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆ
ครับฝากติดตามเลยนะครับเด้อ คนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม อยู่น้ำ นี่นะครับเพิ่นเป็น
เดี๋ยว
คนนำเสนอเฮ็ดพาเฮ็ดคลิปที่แรกครับผม Luk Esan
ไอ้บ่าวพาเลาะคือแต่งคือไอ้บ่าวมาเล่นน้ำแรกๆเลยครับพาไปเฮ็ดคลิปทั้งภูทั้งบางพื้นที่อื่นแหน่
ครับเดี๋ยว
ใส่เบ็ดใส่ปลาไงก็
พา
มันสิแบบสุดยอดสมบูรณ์แบบ
ไปกิน พาไป แนะนำครับผมอำเป็ดสูตรคั่วปลาอย่างอยากให้ Luk Esan ไปซิมครับเบ้อ
เยี่ยมมาก
สูตรเด็ดสูตรเด็ด
เราขอบคุณสำคงครับจากบรรยากาศที่ดีมันเยี่ยมมากไปครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปครับ แซ่บมาก
ในการดูดนิ้วทุกอย่างครับ